ด่านโมนาร์ค ห้าสิบห้า เซโดนา อาริโซนา ด่านโมนาร์ค หกสิบเจ็ด มิวนิก เยอรมนี
ผมนึกว่าคุณจะค่อยๆปล่อยพวกมันซะอีก ทีละตัวนะ
ฉันไม่ได้เป็นคนปล่อยพวกมันนะ
ราชันจงเจริญ
แม่คือปีศาจ
พื้นที่หุ้นใหม่ของวัตราป่าฝนยูนาน จีน
Castle Bravo นี่ทีมกักเก็บโมตูราได้ยินไหมเปลี่ยน Castle Bravo นี่ทีมกักเก็บดรบรูคส์เราขาดการติดต่อกับอาโก
ได้อะไรไหม
Castle Bravo และพื้นที่กักเก็บอื่นๆนครวัดเกาะกะโหลกสโตนเมลเทนพวกอสูรยักษ์ ทุกตัวกำลังหลบหนี
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมาจากมัน มันทำแบบนี้ พวกมันตอบสนองต่อเสียงเรียกจากมัน โอ้พระเจ้า ดร.หลินอยู่ไหน
เธออยู่ด้านนอกครับ
ดร.หลิง เราขาดการติดต่อกับโมนัก ดร.หลิง
แมดิสันเดี๋ยวก่อนสิ
อยู่ห่างๆหนู
ฟังนะแม่รู้ว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามแผนแต่ว่าแม่แก้ไขได้นะ
เป็นไปตามแผนเหรอ แม่บอกหนูว่าแม่จะระวังด้วยการปล่อยพวกมันทีละตัวเพื่อปรับสมดุลโลกไม่ใช่เหรอ
พวกเขาจะยึดโมนาร์คและฆ่าพวกอสูรยักษ์แม่ไม่มีทางเลือก
ไร้สาระ แม่บอกว่าแม่จะทำสิ่งนี้เพื่อแอนดรู แม่ว่าเขาอยากให้มันเป็นแบบนี้เหรอ อย่างนั้นสินะ
แมดิสัน
มีโชคบ้างไหม
ไม่ ผมไม่ ผมไม่รู้ว่าเอมม่าใช้อะไรสร้างสัญญาณออกอากาศ แล้วคุณล่ะ
神话是我们的指南针。
ว่าไงนะ
ตำนานคือเข็มทิศของเรา เป็นสิ่งที่แม่ฉันเคยพูดเอาไว้ เธอมีความเชื่อว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดและมังกร จะช่วยเราหาพวกอสูรพบ และคืนความสัมพันธ์เรากับธรรมชาติ
เดี๋ยวนะ แม่คุณเหรอ คุณเป็นโมนาครุ่นที่สองเหรอ
สาม มันอยู่ในสายเลือด
เหลือเชื่อมาก ครอบครัวคุณมีเคล็ดลับการฆ่ามังกรบ้างไหม
การฆ่ามังกรเป็นแนวคิดของชาวตะวันตก ทางตะวันออกพวกมันศักดิ์สิทธิ์ สิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ที่นำมาซึ่งความรู้และกำลัง หรือแม้แต่การไถ่บาป
ตัวทำลายออกซิเจนเหรอทำไมอสูรซีโร่ไม่ได้รับผลกระทบล่ะ
คือผมก็ไม่ใช่นักวิทย์หรอกนะ แต่ผมว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับหัวที่งอกใหม่ได้แน่
ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะและมันแหกกฎทุกกฎที่เรารู้เกี่ยวกับธรรมชาติ
เว้นแต่มันจะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
หมายความว่ายังไง
ฉันพยายามปะติดปะต่อเรื่องพวกนี้
ว้าว มันก็ดูคล้ายๆเหมือนกันนะ
มันเล่าถึงมังกรผู้ยิ่งใหญ่ที่ตกลงมาจากดวงดาว ไฮดรา กับพายุที่สามารถกลืนกินทั้งมนุษย์และพวกเทพเจ้าได้
หมายถึงมันเป็นเอเลี่ยนนะ
ใช่ มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติเรา และมันไม่ควรจะอยู่ที่นี่
ราชันกำมะลอ
สปีชีส์ต่างดาวอะนั่นคือคำอธิบายว่ามันสร้างพายุขนาดมหึมาและมีผลต่อพวกอสูรยักษ์ตัวอื่น เหมือนกับว่ามันกำลังเปลี่ยนโลกให้เป็นแบบที่มันชอบ
ตำนานเนี่ยเรียกมันว่าอะไร
กิโดรา มังกรผู้มีหลายหัว
กี่อะไรนะ
เธอบอกว่ามันเป็นโกโนเรีย
ฮะ
กิโดรา
ดรซิริสวาเราใกล้ถึงแคสเซิลบราโวแล้ว แต่มีบางอย่างที่คุณควรดู
เราไม่ได้นัดพวกเขาเอาไว้ใช่ไหม
มอสโก ลอนดอน วอชิงตันดีซี ถูกโจมตีทั้งหมด และทุกทวีปพวกอสูรกำลังสร้างแผ่นดินไหว ไฟป่าสึนามิ และพวกภัยพิบัติที่เรายังไม่เคยตั้งชื่อด้วยซ้ำเช่นที่เคยทำมาเราพยายามหลอกล่อมันด้วยวัตถุนิวเคลียร์ต่างๆแต่คราวนี้พวกมันไม่กินเหยื่อ พฤติกรรมพวกมันกลับดูไร้แบบแผนเอาแน่ไม่ได้และด้วยกองกำลังเราที่ลดน้อยลงอย่างมากและตัวพวกนี้ท่องไปทั่วโลกโดยไม่มีอะไรขวาง เราเริ่มจะหมดหนทาง และเวลา ขอโทษนะมีอะไรจะเสริมหรือเปล่า
มี คุณคิดผิด